เฮ้ยไฟมา
ใจเย็นๆคุณบอล
อังกฤษกองหน้าแฮ
เฮ้ย
เฮ้ยเกาหลีอาตีซอง
เฮ้ย
เบื่อไหมครับ เวลาดูคอนเทนต์ฟังเพลงต่างๆ ยาวๆ แม่งกำลังฟิน โดนโฆษณาขัดจังหวะเสียอารมณ์ครับ ผมขอแนะนำเลย YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือนครับ ปกติ 209 บาทนะครับ ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ครับ ต่ออายุเมลเดิมได้ มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงครับ คนที่มีอยู่แล้วก็สามารถมาอยู่กับเราได้นะครับสำหรับวันนี้แถม YouTube Music ฟรี 129 บาทไปเลยนะครับ เพียงสแกน ID ไลน์อยู่หน้าจอนี้ พิเศษนะครับ ตอนนี้ใครบอกจากช่องผมนะครับ ก็ลุ้นรับเงินไปเลย 50,000 บาททุกสิ้นเดือนครับ รับประกันจากช่องผมเลยครับได้
เพจเจนักเกมมิ่งขาย ID M ล้วน ID ดอง ID พร้อมเล่นรับดึงนักเตะขายยากนอกจากนี้ยังมีบริการรับเติม ROV Free Fire Mobile Legends PUBG Mobile Roblox Call of Duty และอื่นๆราคาถูกด้วยนะครับสนใจติดต่อเพจเจนักเกมมิ่งได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป อ่ะมาครับ <laughs> ทุกท่านครับเห็นเขาบอกว่ากิจกรรมถูกลงเยอะมากผมก็เห็นด้วยการีน่านะครับขออนุญาตเปิดไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนทุกท่านไปครับเพื่อน อันนี้คือสุ่มได้ถูกไหมหรือว่ายังไงเนี่ยอันนี้ผมงงหรือว่ามันสุ่ม ไปเฮียนาสุ่มแล้วล่ะ2 3 4 5 6เฮ้ย6ครั้งก็ได้แล้วอ่ะกูลองกด10ดิ เฮ้ยมีคนบอกผมเติม 1,000 ได้5ตั๋วเลยทีเดียวก็มี เฮ้ยเดี๋ยวจริงเหรอ ชุดเดียวมึงได้ครบเลยเหรอเหมือนเมื่อกี้ผมหมดไปแค่3,000เองปะ อยู่ที่ดวงมึงเลยโอเค อุ้ยได้3เอาดิไอ้แก เฮ้ย 2,001 ชุดช่วยกันปรบมือให้กาลีน่าหน่อยครับเพื่อน โอเคอ่ะครบแล้วครบแล้วเพื่อนมันต้องกด100อ่ะ เนี่ย 3,000 ละ โอเคอ่ะเฮ้ย 7-8 ชุดแล้วมั้งนะโอเค อันนี้น่าจะพอแล้วเนาะเหลือแค่ 1,000 มันไม่น่าจะได้ครบละก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันในเกมแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับมาครับเพื่อนเงิน M ผมมี12 12เนาะ ก็รอดูแล้วกันว่ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่12เมื่อกี้ 12.0 เนาะ13 14ผมว่ามี15หุย ได้ประมาณ 3.8 ล้านเฮ้ยก็เยอะนะไอ้เหี้ยเราการ์ดดีนะเนี่ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ อ่ะ มาลุ้นกันไปครับเพื่อนๆมาลุ้นกันไปครับ มาลุ้นกัน โอ้โหอันนี้เข้าใจได้เขาไล่ไปไหนก่อนอะใบนี้ปะ
สักวันมึงก็ตายจะใช้เงินทำควยไร ไอคนถาก
สักวันหนึ่งมึงก็ตายจะใช้เงินทำควยอะไรก็จะบ้าเดี๋ยวซื้อความสุขเพื่อน
จริงอย่างที่บอลบอกมันคือความสุขเหมือนคุณไปตีกะหรี่จะ1,500หรือ5,000ชักแตกเหมือนกัน
ไปครับ คุณคือใครกูเหรอ ไม่ใช่กูคนอื่นเนาะก็วันนี้มันก็ต้องหล่อนิดนึงน้องอาร์ต ไปคุมโรงงานพันล้านมานะครับเพื่อนไปคุมโรงงานพันล้าน ใครบอกการ์ดดีเนี่ยหรือใบนี้มันกาก โอเค HG ฟันไดไม่มี
เอาไปเลยยะ
HG เอาไปเลยยะโอเค125อุ้ยขอบครับพี่โทกับ2แบงค์แดงทุกท่านครับกด1ให้คุณโทหน่อยครับสำหรับ2แบงค์แดง
สวัสดีครับพี่บอง
ไม่เรามันคุ้มไหมที่คุณเปิดไปอ่ะมันคุ้มไหม
ผมเหรอ
มาเปิดคุณเปิดไปกี่ cash คุณเปิดไปกี่ cash ทั้งหมดอ่ะ
ผมเปิดไป30,000ไม่
เราได้อะไรดีที่สุด30,000เนี่ย
โอ้โหไม่จำไม่ได้เลยเพราะว่าไม่ดีเลยครับคุณบอง
มันไม่ดีเลยครับคุณบอล แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะพี่อ่ะ ไม่ดีสุดคือตัวอะไรคุณจำได้ไหม
ผมได้แค่ตัว HW เองครับชา
โอเค
ก้าอะไรอย่างนี้
ผมได้ไปละ125ผมได้ไปละ คุณรอดูผมเปิดแล้วกัน
เฮ้ย
นะครับ
ผมจับตาคุณอยู่
เดอะควย
เลือกเขาครับ
ครับ เอาเขานะใบนี้ส่วนใหญ่คนได้กันไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ
ไม่ดีไม่ดีครับไม่ดีครับส่วนใหญ่ได้บวก3บวก4ไม่เคยเห็นบวก8เลยนะ
ได้ครับจัดไอ้ครับคุณโทผมขออนุญาตเลยนะครับ
เชิญครับ
อ่ะขอเพลงหนึ่งเพลงครับก่อนจะเปิด
ผมขออนุญาตด้วยผมไม่ได้นั่น
ไม่เป็นไรครับ ช้าไปไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร <coughs> โอเค
แต่เข้าใจได้
เฮียจริง เปิดทีเดียวเลยไหมเอารวดเลยไหมน้องๆเขาอยากดูเปิดรวดเดียวไหมผมอยากรู้แค่นี้แหละ
ไม่ถึงการ์ดเหรอครับ
มีใครอยากดูเปิดรวดเดียวไหมครับน้องๆกด 1ให้พี่ทีใครอยากดูเปิดรวดเดียวครับโอเคไม่มีเขาบอกรวดเดียวไม่ลุ้นรวดเดียวไม่ลุ้น
จัดไปดีครับ ครับ ไม่มีไม่มีไม่มีโอเคโอเค
อ่ะเต็มเลยอาสากูจัดให้เพื่อน กูจัดให้ครับทุกท่านโอ้
เฮ้ย
ฮะ
เข้าใจได้ครับคุณบอลเข้าใจได้
ผมเอาใบนี้ก่อนแล้วกันผมมองว่าใบนี้ลุ้นได้มากกว่าถูกไหม
เชิญครับ จัดไปลุ้นได้ครับลุ้นได้ครับ
ฟาเบกัสปลด limited แล้วเหรอเนี่ยน่าใช่นะเพราะเมื่อกี้พี่ได้อยู่ โอ้โหไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไอเวนเฮเนซี่
แล้วที่เขาได้ตัวดีๆเขาได้จากการ์ดไหนกันวะ เฮ้ยไฟมา
ใจเย็นๆคุณบอล
อังกฤษกองหน้าแฮ
เฮ้ย
บวก8โอเคบวก8จบโอเคนะ
ใช่ป่ะ เฮ้ย
โอเคนะ10 ล้านล้านแล้ว
นี่คุณไปทำอะไรมาแล้วป่ะเนี่ย
ก็ไม่ทำอะไรมาเอาไปจกรูตูดใครมาไม่รู้มันสีเหลืองๆมันติดอ่ะมันใช่ทองบ้าหรือไงล่ะคุณ โอเคปีอะไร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 
เช็ค
คุณอะไรอ่ะ ไม่คุณดูเก่งๆแล้วคุณดูช้าลงไปนะ คุณดูช้าลงไปนะเดี๋ยวนี้
ผมไม่ดูช้า ไม่ดูช้าผมกำลังดูไงเฮ้ยโฮแลนด์
เฮ้ยมาอีกแล้ว เลวาน อุ้ยเหี้ยใครวะ CB
กริก
ไม่แต่ว่าผมอะไม่ลุ้นจากกิจกรรมอะไรพวกนี้เลยนะเอ้ยจากการอะไรพวกนี้เลยนะผมรู้สึกว่าผมจะลุ้นจากกล่องพี่โด
ครับผม อ่าฮะ อ๋อนี่ อ๋อคุณลุ้นไปฟินาเล่เลย
นะครับ โอเคเฮ้ยไฟมารัวๆเลยนะ เยอรมัน CB โคเลอร์
เฮ้ย โคเรอร์คอสเตอร์
โอ้โหโรดนั่นโรเลอร์ครับคุณหิวหรือไงนะ
อ๋อ
คุณจะรั่ว โอเคครับ จัดไปครับเพื่อนโอ้โห
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเวลาค้างทีไรแม่งเป็นอย่างนี้ตลอดครับทุกคน ค้างทีไรมึงไม่เคยแบบ โอ้
ไอ้นี่เข้าใจได้เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็น HW ไงครับผม
ใบเนี้ย น่าจะเป็นใบที่ดีมากไปครับเพื่อน
เฮ้ย ข้อมูลคุณแน่นนะเนี่ยคุณบอล
เปิดให้เด็กมันดูครับคุณโด
โอ
DC บวก 8 อังกฤษเฮ้ย
้ย เฮ้ย
DC อังกฤษลูนี่เหรอ
รูรู
เข้าใจได้คือใบแรกคุณหวังคุ้มกันเวอร์วังมันก็ไม่ถูกต้องถูกไหมฮะ
ต้องครับ มันเกินไป
แล้วเดี๋ยวคุณก็จะไปพานด่ากาลีน่ากันใช่ไหมเพื่อนกูไม่เห็นใครด่ากาลีน่าด่าแต่กูมือเกลือไอสัตว์ ลาอูก็ซาเลตนามสกุลขักไอสัตว์บวก7 อีกแก่ครั้งที่3นี่ไม่ควรแล้วนะบวก7โอ้ครั้งค้างอย่างนี้เฮียแน่นอน
เจ็ดอีกแล้ว ไม่ควรแล้ว จริงไหมเนี่ย
จริงครับจริงจริงผมไม่เคยได้ของดีจากเวลาแบบค้างๆมันเหมือนเห็นปะเห็นปะ
เฮ้ย อ๋อมันคือประมวลอยู่โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหม เห็นปะ แอบปรับเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
กโหลก โอเค DC
เฮ้ย
เฮ้ย ใครอะ กาลาตาสลาย
มุสเรล่า
โอ้โหเฮ้ย7หมดเลยเหรอ
เนี่ย
อ่ะไปครับโอเค
เฮ้ย น่ารักจัง
โอเค DC
เฮ้ย
โกเอ้ย CM เฮ้ย
เน็ตเวด
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ย
<chuckles>
สวัสดีครับเพื่อนเวค้าขายข้ามประเทศนะรวยไตห่าได้เด็กเวน อ่ะจัดไปครับเพื่อน
เฮ้ย
โอ้โหไปครับ สวยครับ
คุณจัดบุลเลอร์เขาหน่อย
ได้เลยครับคุณเวมาดิสไหม มาได้ไหมเฮ้ยเกาหลีอาตีซองขอบวก8อันนี้
เฮ้ย
RW เป็นซอนผมจำได้
ชา อืม
กูจำจากไหนเนี่ยเหลือกล่อง 7กล่องสุดท้ายไปครับผมกดรัวเลยแล้วกันอ่ะเอาตรงผมไม่หวัง
เออ <chuckles> เฮ้ย
TM นะผมหวังของการ์ดบวก8 ผมอยากเอามาลุ้น
ครับ จัดไป
สวย
เฮ้ย
ดี
เฮ้ย
สวย สวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดี
เฮ้ย
ดี
เฮ้ย
สวย โอเคโอเค
เอ้า
ลุ้นกล่องมันกว่าลุ้นการ์ดอ่ะไปครับไปครับอ่ะต่อ
<chuckles>
ไฟมา
120ขึ้น
อาเจน CM หวนอะไรหวนอะไร
เวเว อวน เวรอน
โอเค ถูกต้องครับผมว่าเกลือแน่เลยวะไอ้เหี้ย
อืมคุณตบปากอะไรอย่างนี้คุณพูดอย่างนี้ได้ไงไม่ได้ไม่ได้
ผม มีความรู้สึกอย่างนั้นอะ
เออ
บาลาเบลูบาสวัสดีครับน้องมอสซาเวสช่างศักดิ์จิ๋มผู้หญิง
แล้วเพลง signature เขาด้วย
ไปครับโอ้โห HW มันไม่น่า
เฮ้ย
ถึงแม้บวก8ก็เป็นตัวที่ถูกครับผมไม่อยากได้นะครับผมไม่อยากได้
อืม
คือ
ใจเย็นคุณบอล
ไม่ผมไม่อยากได้ผมไม่อยากได้เนี่ย HG ผมก็ไม่อยากได้นะ HG อ่ะ RW เซบีย่าบวก8เหมือนกันนะบวก8เหมือนกัน
เจสุส นาบัตอืม กราฟกำลังมา
ให้ของกูดีหน่อยสัตว์กูเล่นแก LN
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ CM อันลิกาโดถ้าเกิดบวก8ผมโอเค
กาก้า เอา
บวก8คุยได้ เอาพี่ยาวลูกหยีมาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ดิชาว
เอาไม่ใช่นะอันนี้
รีบอโดครับ
โอเคนึกว่าคนไทยอ่ะนึกว่าอยู่ๆก็เอาแอดคนไทยเข้าในเกมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
เฮ้ยไฟมา กองหน้า เฮ้ยโจโค่เฮ้ย
เฮ้ย
ซาก้า
ซาซา
เออ ดีเหรอวะ อ่ะ
ผมขอหยิบป๊อปคอร์นได้ไหมเนี่ย
คุณพร้อมไหม คุณพร้อมไหม
ผมมาพร้อมอยู่แล้วครับคุณบอล
เพราะฉะนั้นหนึ่งเพลงครับ
ไปเลย ครับผม
เฮ้ยคุณอะไรอ่ะ
เออแล้วกดผิด
เอาดีๆเอาดีๆเฮ้ยเอาดีๆมือปืนมันไม่มีตานะเฮ้ย
โอเค นี่ โอเค แปะรุน
โอเคครับ โอ้โหสเปรย์อีกแล้ว ไอ้เหี้ยประเทศชาติเหี้ยนี่ไม่ต้องมีปัญหากูอะ
ไอ้นี่มันนักแสดงตลกหรือเปล่าเนี่ย
ใครครับ
อาลอย โชเล่ป่ะครับ
ผมว่าคุณไม่ต้องพูดดีกว่าอันเนี้ยมุกเนี้ยคุณเก็บไว้เล่นคนเดียวแล้วกันนะผมกดแม่งละ อิตาลีมาดินี่ CDM อิตาลี กัตจูเหรอ
กัด ถือว่าเป็นการประเดิมนะ
มาครับเพื่อน
ผมพร้อมอยู่แล้วครับคุณบอล
ผมไม่ค่อยพร้อมเลยแต่เงินเอ็มไม่ต้องนับนะผมไปเลยทีเดียว รวดเดียวครับน้อง
เฮ้ย
2-3 ชุดกูซัดแม่งรวดเดียวแค่นั้นแหละ
คุณบอลนี่คุณกำลังจะทำ
ถือว่ากรรมสิทธิ์มันอยู่ในมือเราครับทุกคนรวดเดียวครับทุกคน
เฮ้ย
รวดเดียวครับจบ 2-3 ชุดรวดเดียว ดูกันไปตื้อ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 เฮ้ยโอเคดีซีฝรั่งเศสโอ้โหไอ้เหี้ยขอบคุณครับไทเกอร์สับต่อไหม
very good เฮ้ย
โอ้โหอะ
ฮะ
กูไม่น่าเติมช่วยมึงเลย เติมไปก็ยังเกลืออยู่เหมือนเดิมเนี่ย โอเคอ่ะไปแล้วกูซึมแล้วเฮีย
โด TM +5
บวก5บวก5เฮ้ย
ฮะ
เอาไม่ใช่ด้วยไม่ใช่โดด้วยดิ
อ่ะ คุณบอลคุณอยากได้
โอ้ไม่ผมไม่รู้ละผมไม่รู้ละไปเลยไปเลย
คุณใจเย็น
เปิดแม่งไป เปิดแม่งไปเฮีย กูจะหลุด
เฮ้ยนี่คุณได้ไหม
เนเฟสเนเฟสเนเฟส
ได้เช็คไป
โอ้โห
อุ้ยราคาหลักหมื่นเลยนะ เฮ้ยคุณร้อนจริงไงเนี่ยคุณบอล
เห็นข่าวน้องเดียลองไหมครับ
เห็นครับเห็นข่าวครับ กองหน้าอังกฤษใครวะ
เฮ้ย รู โอ้โห
อันนี้ก็จะบอกว่าเสียใจกับน้องเขาด้วยก็ไม่ได้อะเสียใจกับตัวกูเองด้วยเหมือนกัน <laughs> ไอสัตว์น้องขอบคุณมากพี่เป็นกำลังใจเองพี่เป็นกำลังใจให้ตัวเองนะเป็นให้กูด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับน้องป๊อปขอบคุณมากน้องชายของพี่ เด็กผู้หญิงที่ดู stream พี่เองพร้อมไหมน้องสาวใบนี้ผมขออนุญาตเปิด4นะครับ4ไม่หาย
สี่หาย
มาบาย
โอ้ย
หายเลยเหรอ โอเคครับไปครับ เข้าใจได้บวก5 ไม่เอาจริงบวก 5ใครเขาหวังเป็นแสนผมขออนุญาตมาที่ใบนี้ผมได้ประมาณทั้งหมด4ชุดเนาะยังไงอย่าลืมซักนะเดี๋ยวไม่มีใส่ต่อบ้าเป็นไงล่ะคนละชุดไอ้บ้า
เฮ้ย อ่ามันอ้อมแหละ ว้า
ตลก
ย
ไปครับ โอเคเพื่อนโนบอดีไว้แต่เดี๋ยวคุณเจอสุปกรณ์นะ
เออ
โอเคครับเปิดจนสมองไหลมาแล้วเนี่ยหรือว่าไม่มีอยู่แล้ววะ เฮ้ยแต่ใบนี้ผมว่าผมเปิดไปเลยนะผมว่ามันเสียเวลา
ใช่มันลุ้นยากมัน 3-8
เสียเวลาคนดูผมด้วยคนดูผมบางคนนี่คือนักธุรกิจพันล้านนะครับเขาให้เกียรติมาดูผมนี่ผมต้องรีบให้เขานะมาดูกันที่ใบนี้นะครับ
อ่า ไปไหนดี อ่า
ดูว่า ใบนี้มีคนได้ดีๆไหมผมอยากรู้
สีทอง นี่ไงตรงหน้าผมเนี่ยเขากำลังจะเปิดได้ดี ผู้ชายใส่ชุดขาว
เปิดครับ คนคนนั้นมันมีนามว่าอะไร
ไปหน้า
คุณ
ไอ้บอลเอาที่เดี๋ยว
ผมมันได้ของเฮียไปแล้วครับคุณ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อไปเดี๋ยว
คุณก็พูดช้าเกินเฮ้ย HW
เฮ้ย
โอ้โห CP CB
ใคร
อ่าฮะ
อืม
มีโจ
อืมอ่ะบิ๊กโจ๊กไม่ใช่
บีโจคุณบีโจอะไรอ่ะ
อ๋อบิ๊ก อ๋อผมหูไม่ค่อยดี
โอ้โห โอเค
เข้าใจได้
ไม่
ผมว่าคุณเริ่มละ
ใบนี้เขาบอกกันว่ามันคุ้มไม่ใช่หรอยุยเลยไปครับ
ยุ่ยเลย
กูเนี่ย
เข้าใจได้ เข้าใจได้เข้าใจได้
เข้าใจได้เข้าใจได้
เข้า
reset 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 แล้วก็ลุกใหม่ให้
อ่า <laughs>
เราต้องล้มและลุกใหม่ให้เร็วครับทุกคน
อ่ะ
ล้มและลุกใหม่
7 6
ล้มและลุกใหม่ครับทุกคนล้มและลุกใหม่ครับ ไปมา DC สเปน DC CM เบียร์ลีลิว
8เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คือถือว่ากำลังมาแต่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เข้าใจเฮียแล้วแม่งพิมพ์มากันลืมเลยโอ้โหปาเจโร่บ้าอะไรกันนะเพื่อนนั่นรถ ไป DC อังกฤษ
เฮ้ย เฮ้ย
LW
แม็กแม็กแม็ก
โอ้ยเฮียบานถ้าเกิดบวก8แม่ง125มึง
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ตอนนี้กูไม่มีอารมณ์ขันกับใครทั้งสิ้นแล้วตอนนี้
การด้วยกาว
เฮียจอห์นเบิร์น
เฮ้ย
โอเค
การันตีบวก8ถือว่า very good ใบนี้เฮ้ยเออเอาว่ะ
มึงอยากเห็นไหมโดยูทีอ่ะไอ้แก
เอา เฮ้ย
ไม่เป็นไร
ถือว่าคุ้นเคย
คุณไปนี่คุณ
เอาว่ะเฮ้ยส่งดี
เพลงเรียกคิงครับแล้วผมสนิทกับเขาด้วย ไปครับ
ตึ๊ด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 
ไปครับ
เฮ้ย
CM
โคโค
คอนนี่
อร่อยด้วย
ถุงละ10 บาทอะไรอะตลกใบนี้ผมไม่หวังอะไรมาก
ยูเว่มาก่อนยูเว่ ยูเว่ เฮ้ย สเปน CDM
ผมเกลียดประเทศเฮี้ยนี่ว่ะ
นี่ไง
เวสป้าจะรั่ว เฮีย
เฮ้ย
โอ้โหพี่เจอ
แลมเจิด สโคคุณใจเย็นนะใบเนี้ยมันคือการ์ดใหม่
MDL
ระเบิดเวลาพร้อม
มาครับเพื่อน ไปครับเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ DC ว่ะ
เฮ้ย
ฝรั่งเศสโอ้โหใครอะเฮีย พี่มอสผมว่ามันหนักไปว่ะพี่ หมายถึงกินหรือกู หมายถึงกินหรือกู